จริงสิเจ้านาย ของที่เจ้านายให้เตรียมเมื่อวานน่ะ เจ้านายจะเอาเลยไหม เอาสิใกล้ได้เวลาแล้วด้วย ล็อกประตูซะ อย่าให้ใครเข้ามากวนฉันล่ะ รับทราบ วัตถุดิบที่เจ้านายต้องการนะพร้อมแล้วนะ อุปกรณ์และเครื่องเปลี่ยนเสียงก็เปิดแล้วด้วย ดีมากงั้นก็เริ่มไลฟ์กันเลย ในที่สุดคุณสายยอดเชฟเปิดไลฟ์แล้ววันนี้จะทำอะไรอะไรอร่อยกินละจ๊ะ ได้ยินว่าไลฟ์นี้ทำอาหารน่าจะอร่อยก็เลยเข้ามา เมื่อไหร่คุณสายยอดเชฟจะไลฟ์แบบเปิดหน้าสักทีอะอยากเห็นท่านยอดเชฟตัวจริง ถ้าไม่มีไลฟ์อาหารของคุณสายยอดเชฟอะคงกินอะไรไม่ลงเลยละขอบคุณทุกคนด้วยนะ วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานปลากระรอกในตำนานกันนะ เป็นสูตรบันทึกไว้ในโลกอดีตเนี่ยถ้าไม่มีตังไปกินที่ร้านแต่ได้ดูไลฟ์ก็ฟินมากๆแล้วนะอิจฉาปลาเพราะคุณแต่ตัวปลาด้วย เวลาทำผัดเปรี้ยวหวานปลาจะใช้ปลาในหรือปลาเหลืองแทนก็ได้ แต่ปลาสองชนิดนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว ถ้าได้กินแบบนี้ทุกวันหนูคงฟิน น้ำหูน้ำตา น้ำลายก็ไหลเป็นทางแน่ เราเลยใช้ปลาโทหาที่คล้ายกันแทน หั่นแบบนี้ แล้วก็เอาไปหมักได้ หั่นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างสวยอะเริ่มหิวแล้วละเกาหยางสวยมาก พี่คงไม่กินยาเสริมอาหารแล้วจ้าเลียวเหมาชิงติดตามช่องปลากระลอกเหรอ น่าอร่อย ไปหู ถ้ายังเสียงดังอีก ฉันจะปิดแก๊สแต่เจ้านายอาหารยอดเชฟทำมันน่าอร่อยจริงๆนะ ยังไงทั้งชีวิตคงไม่มีโอกาสได้กิน ขอคำควรหน่อยไม่ได้เหรอเฮ้อถ้าเจ้านายได้กินอาหารที่ยอดเชฟทำเดี๋ยวก็รู้ว่าฉันตาถึงแค่ไหน ไปเจอ ช่วยฉันหาข้อมูลของสตรีมเมอร์ที่ชื่อยอดเชฟ ช่วงนี้เจ้านายไม่ค่อยอยากอาหารกับข้าวที่ยอดเชฟทำอร่อยมาก ฉันจะติดต่อให้เขามาทำให้เจ้านายนะ แกเองก็เป็นระบบแล้วรู้ได้ไงว่าอร่อยอ่ะ ก็ดูรีวิวไง อ้าว ไปเจอระบบหลักใช้ได้ไหม ทำไมข้อมูลแค่นี้ถึงหาไม่ได้ล่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็ปิดตัวเองไป เดี๋ยวฉันทำแทน หลบไปเลย สตรีมเมอร์คนนี้ชื่อซูวาน ในหน้าทะเบียนก็ขึ้นว่าสมรสกับผู้บัญชาการกู้จือ นี่แกจงใจล้อฉันเล่นหรือไง เวลานายหญิงนี่นา เจ้านาย คนที่ฉันเพิ่งบอกว่าทำอาหารอร่อยๆ คือนายหญิงสุวาน ตอนนี้ยังไลฟ์อยู่ไหม ฮะ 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 กำลังทำปลากระรอกผัดเปรี้ยวหวานอยู่พอดี เปิดไลฟ์นั่นสิ รับทราบ น่ากินมาก ทำไมต้องกินยาเสริมอาหารนั่นด้วย อยากกินนะ อาหารโลกอดีตสุดยอดเลย คุณคะ ทำเสร็จแล้วให้ใครกินเอ่ย ก็ต้องให้ครอบครัวกินสิ ฉันคือน้องสาวที่พลัดพรากไปหลายปีของคุณไง อิจฉาครอบครัวคุณที่ได้กินเนี่ย ยังมีของอร่อยหายไปอีกเพียบเลยสินะ รีบๆป้อนใส่ปากฉันได้แล้ว เจ้านาย นายหญิงทำอาหารได้ด้วยนะ ต่อไปก็ลาภปากแล้วอะ ดูสิพวกนั้นอิจฉาเจ้านายใหญ่เลย ของขวัญที่แพงที่สุดในสตรีมคืออะไร ยานหรูหรา 1,000 เหรียญ เยาส่งดอกกุหลาบ รู้สึกเหมือนได้กลิ่นด้วยเลยนะ เยาส่งดอกกุหลาบ กวากวาส่งหัวใจ คอฟฟี่ฟิชส่งป้ายไฟ ขอบคุณทุกคนในไลฟ์ที่ส่งของขวัญให้นะ ส่งยานหรูหรา ยานหรูหรา ทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นยานหรูหราเยอะขนาดนี้เลย พลังเงินตราน่ากลัวจริงๆ คนรวยหิวข้าวซะแล้ว แทนที่ท็อปแล้วเหรอ อ๋อ ทำไมฉันอยู่ที่สองแล้วล่ะ ใครมันกดฉันเนี่ย ช็อกอะ แคปปะ มิสเตอร์คุณส่งยานหรูหรา อ๋อ หมอนี่เป็นใครเนี่ย